คณะกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนนะคะได้จัดกิจกรรม วอร์คแรลลี่ การกุศล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อหารายได้สำหรับการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ เพื่อเด็กและเยาวชนในสถานพินิจค่ะ ที่สวนทับเที่ยง อำเภอเมืองตรัง จังหวัดตรัง พันจ่าโทอนันต์บุญสำราญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง เป็นประธานเปิดกิจกรรม วอร์คแรลลี่ การกุศล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อหารายได้สำหรับการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ เพื่อเด็กและเยาวชนในสถานพินิจ โดยมีผู้อำนวยการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน จังหวัดตรัง คณะกรรมการสงเคราะห์สำหรับสถานพินิจ เจ้าหน้าที่ภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมค่ะ
คณะกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนก็มีเป้าหมายหลักนะคะคือการดูแลเด็กและเยาวชนในสถานพินิจเพื่อให้สามารถกลับตัวเป็นคนดีและกลับมาพัฒนาสังคมได้ในอนาคต สนับสนุนการพัฒนาเด็กและเยาวชนเช่นกิจกรรมเสริมอาชีพการทำอาหารช่างเชื่อมกิจกรรมส่งเสริมบุคลิกภาพด้านการพูดการสร้างความมั่นใจการออกกำลังกายหรือว่าเป็นกิจกรรมทางศาสนาเพื่อพัฒนาด้านจิตใจเป็นต้นรวมทั้งยังมีการร่วมกันดูแลสวัสดิภาพและความเป็นอยู่ของเด็กและเยาวชนมีการทำหน้าที่เป็นพ่อแม่อุปถัมภ์ให้ความช่วยเหลือในด้านการศึกษาจัดซื้ออุปกรณ์หรือเครื่องใช้ที่จำเป็นเพื่อเด็กและเยาวชนจะได้คืนคนดีสู่สังคมต่อไปในอนาคต